สหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัดสืบสานประเพณีเทศกาลสงกรานต์ จัดพิธีสรงน้ำพระรดน้ำขอพรผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัด นายพีรศักดิ์พอจิต ประธานที่ปรึกษาสหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัด มาเป็นประธานในงานสืบสานประเพณีเทศกาลสงกรานต์ จัดพิธีสรงน้ำพระรดน้ำขอพรผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยนายประพันธ์มายันยง ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัด และนายเฉลาทองเนน ประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัด และคณะกรรมการเจ้าหน้าที่พนักงาน และตัวแทนสมาชิกสหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัด จาก สิบหก ตำบล อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ร่วมใจกันจัดกิจกรรมสืบสานงานประเพณีเทศกาลสงกรานต์จัดพิธีสรงน้ำพระรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ของชาวสหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์ นายเฉลาทองเนนประธานกรรมการสหกรณ์และนายพันธ์มายันยงผู้จัดการสหกรณ์การเกษตร เมืองอุตรดิตถ์จำกัดนำเจ้าหน้าที่พนักงานคณะกรรมการและตัวแทนสมาชิกสหกรณ์สรงน้ำพระรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุซึ่งเป็นสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัด สำหรับสหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัดก้าวสู่ที่ปี ห้าสิบเอ็ด มีสถานะเป็นนิติบุคคล ตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีสมาชิก ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ครอบครัวควบคุม สิบหก ตำบล ของอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ นายประพันธ์มายันยง ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัดกล่าวว่า สหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัดร่วมสืบสานประเพณีสรงน้ำพระรดน้ำขอพรผู้สูงอายุในงานเทศกาลสงกรานต์ปีนี้เนื่องจากช่วงเทศกาลสงกรานต์สมาชิกสหกรณ์ส่วนใหญ่ คือเกษตรกรได้ใช้เวลาดังกล่าวอยู่กับครอบครัวลูกหลานที่เดินทางกลับจากต่างจังหวัดเพื่อสืบสานประเพณีดีงามของไทยที่สืบทอดกันมาและเพื่อเป็นสิริมงคล เป็นขวัญกำลังใจแก่ลูกหลานสมาชิก ทางสหกรณ์จึงได้จัดงานดังกล่าวขึ้นโดยให้ตัวแทนสมาชิกสหกรณ์ สรงน้ำพระรดน้ำขอพรคณะผู้บริหารคณะกรรมการและผู้สูงอายุของสหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัด พร้อมทั้งนี้ถือโอกาสพบปะสังสรรค์พร้อมรับพรเนื่องในโอกาส ปีใหม่ไทย จาก ที่ปรึกษา สหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัดนายพีรศักดิ์พอจิตอีกด้วยประสิทธิ์พึ่งสุขนิวยี่สิบสี่จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน